พานวิไล ล่องน้ำน้ำเงินในนามของยุทธการนาวา โดยพลเรือตรีวินัยกอมอินผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ เรือทั้งสองลำเทียบทุ่นแล้วปีจ๋า นิ่งแล้ว ล่องน้ำแดงในนาม ประดูทองจะอยู่ล่องน้ำแดง ล่องน้ำน้ำเงินในนามของยุทธการนาวา เหลือที่พี่น้องชาวจังหวัดราชบุรีเฝ้ารอมาเป็นเวลา1 วันเต็มๆ
ต้องขอขอบคุณทีมงานไทยลองโบ๊ทครับผู้ประสานงานให้ทีมงานของยุทธการนาวามาลงสนามนี้เป็นสนามแรกครับ ถือว่าเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทีมงานผู้จัดนะครับเขาบอกว่าเงินน้อยแต่เรือมันครับนะ
ใช่
เมื่อกี้มีอิจฉานิดๆจากทีมงานของไทยลองโบ๊ทที่อยู่นครสวรรค์ครับ วันนี้มีอยู่2สนามครับนะนิ่งแล้ว เหลือทั้งคู่ ทั้ง น้ำเงินและแดงนิ่งแล้วครับ
ประดูทองได้ไปแล้วครึ่งถ้วย
ดูกันสิว่าอีกครึ่งถ้วยจะประกบติดหรือไม่ เพราะว่าเป็นรางวัลถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในประเภทเรือยาวโอเพ่น55 ฝีพาย ของสนามวัดโคกหม้อแห่งนี้ หนึ่งเดียวคือทวนน้ำ อีกสักครู่ จะรู้กันว่า ถ้วยครึ่งใบจะสามารถรักษาไว้ได้หรือไม่ หรือว่าจะต้องมีออกมาแล้ว
ออกมาจริงๆด้วยท่านผู้ชมผู้มีเกียรติเห็นไหมครับว่าเร็วทันใจไวทันตาถ้วยใบนี้จะตกอยู่กับทีมงานลำเรือเรือลำใดเอาละไว้มาดูจะมีเที่ยวที่3ได้หรือไม่เที่ยวแรกกำชัยชนะไว้แล้วหนึ่งเที่ยวเที่ยวนี้มาอยู่สายน้ำสีแดงจะเป็นสีแดงเดือดได้หรือไม่ยุทธการก็ไม่หยุดไม่ย่อไม่ท้อมาแท้ใส่กันเต็มแล้วยื้อก็ไม่ยุดชุดก็ไม่อยู่เอ็ดก็ไม่ได้ว่าไม่ได้เรือก็รู้ใครบูใครจ่าใครไม่ว่าใครอำเภอดูอยู่ว่าเที่ยวนี้ยุทธการจะมีเที่ยวที่3หรือไม่มาดูหนึ่งพยายามไปบทไปนี่พายจี้มาได้เปรียบเล็กน้อยพายกลางยุทธการพายจี้มาแล้ว
ไปสบายตาต่อตาร่องน้ำเนี่ยมาดูเอ๋ยมาดูท้องว่าเที่ยวนี้มันธรรมดาซะด้วยตาโคตะตาโคตะวัดตาโคตะนี่ตาโคตะบี้กระชากปลายพายแรงจะแซงนี้รอดปลอดภัยด้วยในน้ำยุทธการนาวาร่องน้ำสีเงินมองในสายตากระชากปลายพายแรงจะแซงนี้พ้นหรือไม่พ้น
ไม่พ้นกอดแล้วกอดแล้วแซงได้หรือไม่ได้ในเมื่อยุทธการได้อะไรนี่จะกูจะการจะหนีได้ตลอดรอดฝั่งไม่ในเมื่อประตูทองก็ พูดประตูทองดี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 
เลือด เข้า เส
นชัย
ชัย
จากคณะกรรมการผู้ตัดสินชี้ขาดไม่รอช้าคว้าธงสายน้ำสีแดงเป็นฝ่ายชนะไปในเที่ยวนี้ได้แก่เรือ ประดูทองหนึ่งครับเจ้านาย
ครับเป็นอันว่าเรือที่ได้รับถ้วยพระราชทานในวันนี้คือเจ้าแม่ประดู่ทองจากจังหวัด
ครับ